สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาควิชาทันตกรรมสำหรับเด็ก คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ทุกท่านทราบไหมคะว่าการดูแลสุขภาพช่องปากของเด็กนั้นมีความสำคัญ เราควรใส่ใจดูแลสุขภาพช่องปากของบุตรหลานของท่าน ไม่เพียงแต่แค่การแปรงฟันหรือการมาพบทันตแพทย์เท่านั้น แต่การเลือกใช้วิธีการดูแลความสะอาดช่องปากให้เหมาะสมกับวัย และการเลือกใช้อุปกรณ์ที่ถูกต้องเหมาะสมก็มีความจำเป็นเช่นเดียวกัน ส่วนจะมีวิธีใดบ้างนั้น ขอเชิญรับชมในวีดิทัศน์ต่อจากนี้ได้เลยค่ะ
การดูแลสุขภาพช่องปากเด็กก่อนวัยเรียน การดูแลเพื่อให้ลูกมีฟันดี ควรเริ่มต้นดูแลตั้งแต่ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้น หรือตั้งแต่แรกเกิด เพราะฟันน้ำนมมีความสำคัญทั้งในการบดเคี้ยว ช่วยในการออกเสียง ให้ความสวยงาม นอกจากนั้นยังช่วยให้การเจริญของขากรรไกรเป็นไปอย่างปกติ และเป็นเครื่องมือกันที่ฟันแท้ได้โดยธรรมชาติ ทำให้ฟันแท้ขึ้นมาได้อย่างสวยงาม เมื่อมีฟันน้ำนมผุ อย่านิ่งนอนใจว่าเป็นแค่ฟันน้ำนม เดี๋ยวคงหลุดไปเอง เพราะใช้เวลานานกว่าหลายปีที่ฟันน้ำนมจะหลุดหมด ซึ่งช่วงนั้นจะทำให้เด็กรับประทานอาหารไม่ได้เพราะปวดฟัน จนทำให้พัฒนาการของเด็กไม่สมบูรณ์ ทำให้เด็กตัวเล็ก แคระแกน และไม่มีความสุข ควรพาลูกไปพบทันตแพทย์เมื่อใด ผู้ปกครองควรพาลูกไปพบทันตแพทย์เมื่อฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นในช่องปาก หรือเด็กมีอายุประมาณ หก เดือน ไม่ควรเกินอายุ หนึ่ง ปี และควรพาลูกไปพบทันตแพทย์อย่างต่อเนื่องอย่างน้อยปีละสองครั้ง หรือตามที่ทันตแพทย์นัด การทำความสะอาดช่องปากเด็กอายุน้อยกว่า หนึ่ง ปี การดูแลทำความสะอาดช่องปากของเด็ก ผู้ปกครองควรเริ่มทำตั้งแต่ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้น เพื่อช่วยให้เด็กคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมในช่องปากที่สะอาด และให้เด็กมีการเรียนรู้ปรับตัวกับการมีเครื่องมือเข้าไปในช่องปาก เพื่อที่เด็กจะได้ยอมรับง่ายขึ้นในการแปรงฟัน และเมื่อพาเด็กไปพบทันตแพทย์ในโอกาสต่อไป เริ่มต้น ผู้ปกครองจะต้องเตรียมผ้าก๊อซหรือผ้าสะอาด และน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วเตรียมไว้ นำผ้าสะอาดหรือผ้าก๊อซชุบน้ำ จากนั้นบิดพอหมาดๆ ให้เด็กนอนหงายบนตัก ใบหน้าของเด็กหันหน้าไปทางเดียวกันกับผู้ปกครอง ทำให้เด็กเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย เพื่อจะให้เห็นช่องปากของเด็กอย่างชัดเจน ผู้ปกครองใช้มือซ้ายจับมือทั้งสองข้างของเด็กไว้ ใช้แขนหรือข้อศอกมือข้างนั้น ล็อกหรือประคองศีรษะของเด็กไว้ เพื่อไม่ให้เด็กขยับในขณะที่เราเช็ด หลังจากนั้นให้ผู้ปกครองใช้มือขวาโดยนิ้วชี้พันผ้าก๊อซหรือผ้าสะอาดที่เตรียมไว้แล้วเช็ดให้ทั่วช่องปากเบาๆ เริ่มต้นเช็ดที่กระพุ้งแก้ม เช็ดที่สันเหงือกบน เพดานปาก สันเหงือกล่าง เช็ดบนลิ้น ใต้ลิ้น และตัวฟัน เวลาที่ใช้ไม่ควรนานจนเกินไป และควรเลือกเวลาที่เด็กอารมณ์ดี อาจเป็นกิจกรรมตอนอาบน้ำวันละสองครั้ง เช้า เย็น และที่สำคัญอย่าทำให้เด็กเจ็บ ในขณะที่ทำเด็กอาจจะไม่ให้ความร่วมมือ อาจจะดิ้นตลอด ควรทำต่อไป เพราะจะช่วยให้เด็กมีความเคยชินกับการที่มีสิ่งของเข้าปาก และจะยอมรับการแปรงฟันได้โดยง่าย เมื่อถึงเวลาที่ต้องแปรงฟัน การทำความสะอาดช่องปากเด็กอายุ หนึ่งถึงสาม ปี เด็กในวัยนี้ฟันน้ำนมเริ่มขึ้นเต็มช่องปากแล้ว ใช้วิธีทำความสะอาดด้วยการแปรงฟันโดยผู้ปกครองเป็นผู้แปรงให้ อุปกรณ์ในการแปรงฟันประกอบด้วย แก้วน้ำ แปรงสีฟัน ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ ผ้าสะอาด การเลือกแปรงสีฟัน ควรเลือกที่มีขนาดพอเหมาะกับช่องปากเด็ก โดยเมื่อวางแปรงในช่องปากของเด็ก ควรครอบคลุมฟันไม่เกินสามซี่ ขนแปรง ควรเป็นขนแปรงไนลอนชนิดนุ่ม ปลายขนแปรงมนกลม เป็นกลุ่ม สามถึงสี่ แถว หน้าตัดควรเรียบเสมอกัน เพื่อไม่ให้ทำอันตรายต่อเนื้อเยื่ออ่อน ด้ามแปรง ควรมีความยาวพอเหมาะ จับถนัดมือ สามารถควบคุมการแปรงไปในทิศทางที่ต้องการได้ ยาสีฟันสำหรับเด็ก ควรมีปริมาณฟลูออไรด์เป็นส่วนประกอบ เพื่อช่วยป้องกันฟันผุ และช่วยให้ฟันของเด็กมีผลึกที่แข็งแรงมากขึ้น โดยในเด็กอายุน้อยกว่า สาม ปี ควรมีฟลูออไรด์ระหว่าง ห้าร้อย ส่วนในล้านส่วน และไม่ควรใช้ยาสีฟันร่วมกันกับผู้ใหญ่ แตะแปรงเป็นชั้นบางๆ และให้ผู้ปกครองแปรงฟันให้และเช็ดฟองออกให้สะอาด บริเวณที่เหมาะสมในการแปรงฟันคือ เลือกบริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอ ท่าที่เหมาะสมควรเป็นท่าที่สบายทั้งเด็กและผู้ใหญ่มองเห็นบริเวณที่จะแปรงได้อย่างชัดเจน และสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของเด็กได้ การแปรงฟันในระยะแรกจะทำได้ยาก เนื่องจากเด็กมักจะไม่ยอมอ้าปากหรืออยู่นิ่งๆให้แปรงฟัน บางครั้งจึงจำเป็นต้องมีผู้ช่วย ซึ่งท่าทางในการแปรงฟันในเด็กคือ ให้เด็กนอนราบ เอาศีรษะหนุนตักผู้ปกครอง หันหน้าไปในทางเดียวกัน กรณีที่มีผู้ช่วย ให้ผู้ช่วยจับแขนและมือของเด็ก เพื่อให้อยู่นิ่งในขณะแปรงฟัน แต่หากไม่มีผู้ช่วยและเด็กดิ้นขณะแปรงฟัน อาจใช้ขาของผู้ปกครองที่แปรงฟันให้พาดตัวเด็กไว้ เพื่อให้สามารถแปรงฟันได้สะดวก โดยที่เด็กไม่ดิ้นในขณะแปรงฟัน ใช้แขนซ้ายจับคาง เพื่อประคองศีรษะให้เด็กอยู่นิ่ง และใช้นิ้วมือข้างเดียวกัน กันกระพุ้งแก้มและเหงือกของเด็กขณะแปรงฟัน วิธีการแปรง การแปรงฟันในเด็กที่แนะนำคือ วิธีขยับแปรงถูไปมาในแนวหน้าหลัง โดยวางขนแปรงบริเวณคอฟันให้ตั้งฉากกับผิวฟัน ขยับไปมาในแนวหน้าหลังเป็นระยะสั้นๆ ทำประมาณ สิบ ครั้งต่อฟันทุกสามซี่ แปรงฟันให้ทั่วทุกซี่ โดยแปรงให้เป็นระบบดังนี้ แปรงด้านกระพุ้งแก้ม โดยแปรงซี่ในสุดด้านหนึ่ง ผ่านฟันหน้าไปยังซี่ในสุดอีกด้านหนึ่ง ทั้งฟันบนและฟันล่าง แปรงฟันด้านลิ้นและด้านติดเพดาน โดยแปรงซี่ในสุดด้านหนึ่ง ผ่านฟันหน้าไปยังซี่ในสุดอีกด้านหนึ่ง ทั้งฟันบนและฟันล่าง แปรงด้านบดเคี้ยวของฟันกราม ทั้งฟันบนและฟันล่าง หลังจากแปรงเสร็จ ผู้ปกครองควรควบคุมดูแลไม่ให้เด็กกลืนยาสีฟันในขณะแปรงฟัน และบ้วนปากให้สะอาด หากเด็กไม่สามารถบ้วนปากให้สะอาดเองได้ ให้ผู้ปกครองใช้ผ้าสะอาดเช็ดฟองในช่องปากออกให้หมด การทำความสะอาดช่องปากเด็กอายุ สามถึงห้า ปี เด็กในวัยนี้เริ่มโตขึ้น หากเด็กเริ่มมีความคุ้นเคยกับการแปรงฟัน อาจปล่อยให้เด็กแปรงเองในครั้งแรก และผู้ปกครองแปรงซ้ำอีกครั้งทุกครั้งด้วยท่านอน ในเด็กอายุ สองถึงสาม ปี เนื่องจากเด็กวัยนี้ยังไม่สามารถแปรงฟันด้วยตนเองได้สะอาด สิ่งที่เพิ่มเติมในเด็กวัยนี้คือ การใช้ไหมขัดฟัน เนื่องจากเด็กอายุ สาม ปีขึ้นไป มีฟันน้ำนมชิดกันมากแล้ว การทำความสะอาดด้วยแปรงสีฟันอาจไม่เพียงพอ ผู้ปกครองควรเพิ่มการทำความสะอาดบริเวณซอกฟัน โดยการใช้ไหมขัดฟันร่วมด้วยเป็นประจำ อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง หลังการแปรงฟันก่อนเข้านอน วิธีการใช้ไหมขัดฟัน จัดท่าของเด็กนอนหนุนตัก หันหน้าไปทิศเดียวกัน เช่นเดียวกับการแปรงฟัน ดึงเส้นไหมขัดฟันยาวประมาณหนึ่งฟุต แล้วผูกเป็นวงกลม โดยเอาปลายทั้งสองข้างมาผูกปมเข้าด้วยกัน จากนั้นพันเส้นไหมขัดฟันรอบปลายนิ้วกลางทั้งสองข้าง ห่างกัน หนึ่งจุดห้า ถึง สอง นิ้ว ดึงเส้นใยให้ตึง ใช้นิ้วชี้ช่วยดันเส้นใยเข้าที่ซอกฟัน ด้วยการขยับไปมาแบบเลื่อยเบาๆ จากนั้นโอบเส้นใยรอบคอฟันซี่ใดซี่หนึ่ง พร้อมๆกับถูขยับขึ้นลงและในแนวนอน เมื่อเสร็จซอกฟันแต่ละซอก เลื่อนไหมขัดฟันจากนิ้วกลางข้างหนึ่งไปยังอีกข้างหนึ่ง เพื่อใช้เส้นไหมขัดฟันที่สะอาดกับซอกฟันซี่อื่น ทำแบบเดิมในฟันซี่ถัดไปจนครบทุกซี่ ผู้ปกครองควรแปรงฟันให้เด็กตั้งแต่มีฟันขึ้นจนถึงอายุประมาณ แปด ปี ซึ่งกล้ามเนื้อมือของเด็กจะพัฒนาพอที่จะแปรงฟันเองได้แล้ว โดยสังเกตจากเด็กสามารถผูกเชือกรองเท้าเองได้ หากผู้ปกครองมีความใส่ใจในการดูแลสุขภาพช่องปากของเด็กอย่างสม่ำเสมอ เด็กก็จะเติบโตมีสุขภาพเหงือกและฟัน และสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย
จะเห็นได้ว่าการดูแลทำความสะอาดช่องปากบุตรหลานของท่านจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือและความอดทนของผู้ปกครอง มากกว่าจะเน้นให้บุตรหลานของท่านทำความสะอาดช่องปากด้วยตนเอง ดังนั้นการที่บุตรหลานของท่านจะมีสุขภาพช่องปากที่ดีได้ ผู้ปกครองควรเอาใจใส่เป็นอย่างดี สำหรับวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการรับชมวิดีทัศน์สาธิตวิธีการทำความสะอาดช่องปากในวันนี้ หากท่านมีข้อสงสัยใดๆ ทันตแพทย์ทุกคนยินดีตอบข้อซักถามของท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ